สวัสดีครับ นี่คือไก่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ของฟาร์ม ไก่ประดู่หางดำเชียงใหม่กาญจนบุรีนะครับ ตอนนี้มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่ประมาณ หนึ่งพัน ตัวครับ นี่อาหารว่างตอนเที่ยงเราก็จะตัดหญ้าหวานอิสราเอลให้กินครับ ไก่ประดู่หางดำเป็นไก่พื้นเมือง ที่เลี้ยงง่ายโตเร็ว ประมาณสองเดือนครึ่ง ก็ได้หนึ่งกิโลขึ้นแล้วครับ